Welcome back วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรถ crossover รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Subaru Crosstrek รุ่นล่าสุดที่อัดแน่นด้วยดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ครบทุกสภาพถนนคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยรุ่นปี 2026 นี้มาพร้อมเส้นสายที่คมชัดกว่าเดิม ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูเพรียวทันสมัยกระจังหน้าถูกปรับให้กว้างขึ้น และมีความสปอร์ตในแบบฉบับของซูบารุชุดกันชนหน้าใหม่ที่ให้อารมณ์ลุยมากขึ้น เสริมด้วยไฟ daylight ที่ให้เอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวถังดูปราดเปรียวขึ้นด้วยเส้นด้านข้างที่ถูกปรับปรุงให้รับกับเหลี่ยมมุมใหม่ของรถ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความพรีเมียม และท้ายรถยังคงเอกลักษณ์ด้วยไฟท้าย LED แบบพาดยาวพร้อมสปอยเลอร์ที่ช่วยเสริมความสปอร์ต ให้ภาพรวมของ Crosstrek ใหม่ดูดุดันแต่ยังคงความเรียบร้อยในสไตล์ญี่ปุ่นอย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ถูกปรับใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นซูบารุจัดวางคอนโซลกลางด้วยหน้าจอแนวตั้งขนาดใหญ่ที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งขับไกลและเดินทางไกล พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังถูกปรับให้กว้างขึ้นเล็กน้อย และห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ยังคงจุได้อย่างเหลือเฟือ เครื่องเสียงคุณภาพสูงเพิ่มความเพลิดเพลินระหว่างการเดินทาง พร้อมระบบควบคุมสภาพอากาศแบบอัตโนมัติที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้น ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมด้วย Subaru EyeSight รุ่นล่าสุดที่มีความแม่นยำยิ่งขึ้น ทั้งระบบเตือนการชนระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและฟังก์ชันตรวจจับคนเดินถนนช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ด้านสมรรถนะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Crosstrek เช่นเคยรุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น อัตราเร่งดีขึ้นและเงียบกว่าเดิม เสริมด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสมมาตร Symmetrical AWD ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Subaru ทำให้เกาะถนนดีเยี่ยมไม่ว่าจะขับในเมืองทางลื่น หรือเส้นทางทุรกันดารระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม รองรับทั้งไลฟ์สไตล์ใช้งานทั่วไปและการผจญภัยในวันหยุดได้เป็นอย่างดี มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ 2026 Subaru Crosstrek คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงราคาที่เข้าถึงได้ โดยอยู่ในช่วงประมาณ 1 ล้านกลางกลางถึง 1 ล้านปลายปลายตามรุ่นย่อย และออปชันที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่คุ้มเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อฟีเจอร์ความปลอดภัยล้ำสมัยและคุณภาพโดยรวมที่ซูบารุขึ้นชื่อใครที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ที่ขับดี ปลอดภัยใช้งานทุกวันได้สบายและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง Crosstrek ใหม่คันนี้ตอบโจทย์ทุกด้านอย่างแท้จริง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไป